สวัสดีครับชาวราศีพิจิก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by Boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิก หรือชาวราศีพิจิก สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวพิจิกลัคนาพิจิกในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับ ว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่ง แล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวก ถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายนะครับ ไพ่ใบแรกสำหรับตัวคุณเองได้ไพ่ The Emperor นะครับ แล้วก็เป็นไพ่ Five of Cups ไพ่ The Magician นะครับ ไพ่ Death แล้วก็เป็นไพ่ เก้าเหรียญ Hangman สี่ไม้ สิบถ้วยนะครับ โอเค ไพ่ไนท์ถือถ้วย ไพ่ใบสุดท้ายได้อัศวินถือดาบ อิทธิพลใต้สำรับได้เดวิล ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้ว เดี๋ยวเรามาอ่านพลังงานกันนะครับ ว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร รับแต่พลังงานด้านบวกเนาะไพ่ใบแรกสำหรับตัวคุณเองนะครับ ชาวพิจิกอาจจะต้องระมัดระวังและดูแลในเรื่องของสภาวะจิตใจของตัวคุณเองให้มากขึ้นอีกหน่อยนะครับ คุณเองอาจจะมีความรู้สึกที่ค่อนข้างยึดติดในช่วงของเดือนสิงหาคมในช่วงครึ่งหลังนี้นะครับ อาจจะมีความยึดติดในเรื่องของอดีตเอ่ยในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ผ่านมาแล้ว บางคนอาจจะกำลังเศร้าวิตกกังวลกับปัญหาที่เกิดขึ้น หรือบางคนอาจจะไปโศกเศร้าเสียใจกับในเรื่องของคนรักเก่า คนรักที่อาจจะดูแบบจากกันไป มีปัญหากันไปเลิกลากันไป แบบนี้มันทำให้คุณไม่สามารถ move on กับในเรื่องของความคิดนะครับ ได้ อิทธิพลของดาวเสาร์เนี่ยครองในเรื่องของสหัชชะ ในเรื่องของความรู้สึกของตัวคุณเองเนี่ยนะครับ ในเรื่องของภาวะ การคิดของคุณเนี่ยโคจรถอยหลังทำให้คุณรู้สึกมีการยึดติดในอดีต ดาวปุตตะคือดาวพฤหัสบดี คือดาวแห่งอารมณ์ความรู้สึกก็ถอยหลังเช่นกัน ตอนนี้ดาวสองดวงเนี้ยถอยหลังและมีเกณฑ์ถึงกันด้วย มันเป็นลักษณะของการที่มีปัญหาในเรื่องของ mindset ในเรื่องของการคิด ในเรื่องของการตัดสินใจ มันเลยทำให้สภาวะแวดล้อมของคุณดูเหมือนกับไม่ค่อยเป็นใจ แล้วเราก็ค่อนข้างยึดติดในเรื่องของอดีต ดาวเสาร์เนี่ยคือทำหน้าที่ของในเรื่องของ บุญกรรมนะครับแล้วก็ในเรื่องของอดีตเวลาดาวเสาร์ถอยหลังเนี่ยจะทำให้เรายึดติดยึดมั่นแล้วก็ค่อนข้างแบบ move on ยากห้าถ้วยปรากฏขึ้นมาเนี่ยแปลว่าคุณต้องดูแลในเรื่องของสภาวะจิตใจภาวะอารมณ์ของตัวคุณให้ดีนะครับทุกอย่างอาจจะดูช้าดูหนืดดูนิ่งดูไม่เป็นใจหรือคุณอาจจะกำลังวิตกกังวลกับในเรื่องของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับความอึดอัดความไม่เป็นตัวของตัวเองนะครับมีไพ่ The Hangman เกิดขึ้น The Hangman นะครับมาในเรื่องของความกระอักกระอ่วนใจความรู้สึกคิดไม่ออกบอกไม่ถูกนะครับตกอยู่ในภาวะของความยากลำบากมีไพ่ใบนี้ด้วย Devil มาปรากฏคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าความรักดู เขาเรียกว่าเหมือนกับมี Third Party เข้ามาเกี่ยวข้องในสำหรับบางคนหรือไม่ชัดเจนก็ได้เช่นกันมันอาจจะสุ่มเสี่ยงต่อการที่เรากับเขาอาจจะมีปัญหากันมีการทะเลาะเบาะแว้งกันหรือมีในเรื่องของความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกันตกอยู่ในภาวะของความซึมเศร้าความวิตกความกังวลต่างๆนานาเราอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นจากไพ่อัศวินถือดาบแต่ฟังแบบนี้แล้วอย่าเพิ่ง negative นะครับมีไพ่ที่มันยังมีสิบถ้วยมาสี่ไม้มา อัศวินถือถ้วยมาไพ่ของการแก้ไขปัญหาก็มีไพ่รักตัวเองก็มาแปลว่าชาวพิจิกลัคนาพิจิกคุณแค่อาจจะต้องควบคุมนะครับในเรื่องของภาวะอารมณ์จากไพ่ใบนี้ก่อนก็คือไพ่ไนท์ถือดาบไนท์ถือดาบอันนี้ขึ้นราศีธาตุลมกุมตุลเมถุนอาจจะเป็นคนที่กระตุ้นในเรื่องของ passion ของตัวเราเองมากขึ้นแล้วเราอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการแบบทะเลาะกับเขาได้นะครับหรือคุยกับเขาเคมีไม่ตรงกันอะไรเงี้ยนะครับในเรื่องของภาวะความรู้สึกเหมือนอัศวินคนนี้เห็นไหมครับกำลังจ่อดาบไปที่เราแบบเนี้ยกำลังรู้สึกว่ากำลังเหมือนกับประหัตประหารกันอันนี้คือจะต้องระมัดระวังเราอย่าเพิ่งใช้อารมณ์อย่าเพิ่งใช้ในเรื่องของความคิดต่างๆเพื่อที่จะเหมือนกับตัดสินใจนะครับหรือเอาชนะใดๆหรืออย่าเพิ่งแบบรีบร้อนบางคนเนี่ยอาจจะรีบร้อนในเรื่องของการคิดการตัดสินใจอยากจะคอมมิตเมนต์ต่างๆอะไรแบบนี้เพราะว่าตอนนี้เรากำลังรู้สึก negative มากเรากำลังดึงทุกสรรพสิ่งเข้ามาหาตัวเราเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดีเรื่องที่ไม่ดีคุณก็อาจจะดึงมาหมดเลยพลังงานนะครับทำให้เราอาจจะรู้สึกว่าเราอึดอัดมากดังนั้นเนี่ยควรจะต้องพยายามค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วปรับมุมมองดูอิทธิพลของไพ่เดวิลเข้ามาคือเราอาจจะรู้สึกว่าความรักของเราอะดูมันผิดหวังมันเสียใจมันเป็นไปไม่ได้แล้วอะอืม เราอาจจะมีความรู้สึกแบบนั้นจากไพ่สี่ถ้วยแต่ตามจริงมันไม่ทั้งหมดถ้าเรายังรู้จักที่จะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงคุณยังมีสิบถ้วยอยู่อย่าลืมนะครับคุณยังมีสิบถ้วยอยู่ถ้าเราไม่มองอะไรพันตัวเองจนเกินไปถ้าเราไม่รีบตัดสินใจอะไรเร็วจนเกินไปคุณก็ยังพอมีโอกาสของการเคลียร์สถานการณ์ตรงนี้ได้จากไพ่เดวิลและแฮงแมนนะครับตอนนี้เราตกอยู่ในภาวะของความยากลำบากถ้าเรากล้าที่จะ ปรับมุมมองกับความคิดแล้วไม่ไปใช้อารมณ์กับเขานะครับแล้วค่อยๆเคลียร์มันไปคุณยังจะสามารถมีโอกาสที่ยังจะกลับมามีความสุขความหวังร่วมกันได้ตามที่ไพ่บอกแต่ถ้าเกิดคุณยังกดดันกับภาวะอารมณ์ความรู้สึกกับตัวเองแล้วก็กดดันเขาด้วยมันอาจจะทำให้ตัวเรากับเขาอ่ะอาจจะมีการทะเลาะกันนะครับจากใบนี้ใช่ไหมแล้วอาจจะทำให้เกิดการเลิกลากันเพราะเราอาจจะตกอยู่ในภาวะของความรู้สึกในอดีตจนเกินไปเราอาจจะต้องมีโอกาสของการจบและเลิกลากันไปถ้าสองใบนี้ปรากฏขึ้นมาในสลับเดียวกันแบบนี้ Hangman กับ Death มีโอกาสที่เราจะจบเลิกลากันดังนั้นคุณถ้าคุณยังไม่อยากจบเลิกลาคุณควรจะต้องพยายามปล่อยวางแล้วค่อยๆเคลียร์ไปคุณยังสามารถปรับมุมมองกับความคิดได้คุณยังสามารถแก้ไขสถานการณ์ได้คุณสามารถจบปัญหาได้จากไพ่ Death Death เนี่ยทางที่ดีแปลว่าการจบปัญหา คุณยังมีโอกาสที่ยังจะลอดประตูนี้ออกไปได้นะครับประตูนี้ถูกปิดตายแต่ประตูนี้คือเป็นประตูเป็นคุณยังสามารถลอดออกไปจากยมทูตได้เพราะยมทูตกำลังจะมาตัด เชือกเส้นสุดท้ายระหว่างคุณกับเขาแล้วถ้าเราไม่ผ่านบททดสอบคุณจะถูกยมทูตตัดขาดแต่ถ้าเกิดคุณผ่านบททดสอบคุณก็อาจจะยังเจ็บแต่คุณก็ยังจะหนีรอดออกไปประตูที่มันเป็นประตูเป็นได้คุณก็ยังสามารถที่จะหลุดพ้นแล้วก็แก้ไขสถานการณ์ทำให้เราสามารถที่จะ move on ได้กับในเรื่องของความรู้สึกนะครับ มีไพ่ใบนี้คือไพ่ The Magician แปลว่าคุณยังมีเสน่ห์ในการดึงดูดเขาได้นะคุณยังสามารถที่จะมีในเรื่องของการติดต่อการสื่อสารการเคลียร์การแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปอารมณ์อร่วยกันชาวพิจิกลัคนาพิจิกมีดาวประจำตัวคือดาวอังคารดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวแห่งสงครามนะครับแปลว่าเราอาจจะมีโอกาสในเรื่องของการปะทะกันนะครับหรือมีโอกาสที่จะไม่ยินยอมกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีปัญหากันเกิดขึ้นได้อันนี้คือ keyword ของดาวอังคารเลยแต่ไม่ได้โทษชาวพิจิกเสมอไปนะครับเพราะว่าชาวพิจิกก็เป็นคนที่เหมือนกับรักใครก็รักจริงแหละแต่ว่าบางทีถ้าใช้อารมณ์ก็ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้แล้วก็ค่อนข้างแบบเหมือนกับใครทำให้เจ็บมักจะมีความผูกพยาบาทได้แล้วก็เก็บกดในเรื่องของความรักได้อันนี้ต้องระมัดระวังต้องปล่อยวางแล้วตัวคุณเองอาจจะยังพอมีโอกาสของการหลุดพ้นกับปัญหาทุกอย่างได้ถ้าเราไม่จมตัวเองไปในอดีตจนเกินไปนะครับเพราะว่าชาวพิจิกเนี่ยอยู่ในราศีธาตุน้ำนะครับมันก็เลยทำให้น้ำของชาวพิจิกเนี่ยเป็นน้ำที่ไม่ใช่น้ำปกติเหมือนคนอื่นเขามันเป็นน้ำคือครูบาอาจารย์เขาเปรียบหลายอย่างมากเปรียบเป็นน้ำร้อนก็มีเปรียบเป็นน้ำกรดก็มีเปรียบเป็นน้ำตกก็มี น้ำทุกอย่างที่พูดมาทั้งหมดคือน้ำที่มันไม่ได้หยุดนิ่งมันเป็นน้ำแห่งการที่แบบเขาเรียกว่าน้ำที่มีความรู้สึกที่มีความรุนแรงผสมเข้าไปนะครับน้ำตกบางทีใช่ไหมครับมันไม่ใช่น้ำแบบไหลธรรมดาเป็นน้ำตกที่ตกมาจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำมันแปลว่าการแบบเขาเรียกว่าพลังงานมีพลังงานซ่อนอยู่ในน้ำนั้นนะครับน้ำกรดเนี้ยไม่ใช่น้ำธรรมดาสามารถที่จะทำลายอะไรก็ได้นะครับน้ำกรดหรือน้ำที่เป็นน้ำร้อนอย่างเงี้ยครับก็สามารถที่จะลวก อะไรก็ได้ให้มันเกิดแปรการสภาพมันก็เลยทำให้สภาวะจิตใจของเราเนี่ยค่อนข้างเซนซิทีฟง่ายนะครับประมาณนั้นก็อาจจะทำให้เราอาจจะต้องพยายามมองโลกในแง่ดีแล้วก็พยายามปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองซะยังสามารถที่จะทำให้เรานั้นมีความสุขความสมหวังได้ถ้าเรารู้จักที่จะรักตัวเองอยู่ในที่ของตัวเองมีคุณค่าเติมเต็มให้กับตัวเองจากไพ่ใบนี้ Nine of Pentacles Nine of Pentacles แปลว่าเราสามารถที่จะเยียวยาสามารถที่จะรักตัวเองเข้าใจตัวเองและมีคุณค่าของตัวเองอยู่ในที่ของตัวเองทำให้เรามีความสุขความสมหวังที่อาจจะทำให้เขารู้สึกประทับใจรู้สึกดีรู้สึกเหมือนกับคุณมีคุณค่าเพราะเรากำลังทำตัวให้เรามีคุณค่าอยู่เราก็แค่ต้องพยายามกลมกลืนกับธรรมชาติพยายามไปเที่ยวเปิดหูเปิดตาอยู่ในที่ของตัวเองมีความรู้สึกว่าภูมิใจอยู่ในที่ของตัวเองโดยที่เรารักตัวเองโดยที่เราไม่ต้องไปวิ่งหาเขาไม่ต้องเป็นของตายของเขามันอาจจะทำให้เราดูดีมีเสน่ห์แล้วทำให้เขาอยากจะวิ่งเข้าหาเราแทนมีไพ่ใบนี้ไนท์ถือถ้วยไนท์ถือถ้วยเนี่ยอาจจะเหมือนกับเขาอาจจะดูเห็นคุณว่ามีเสน่ห์เขาก็เลยแบบอาจจะรีบมาหาคุณนะครับกลับมาหาคุณได้ทำให้เรากับเขาอาจจะยังมีคอมมิตเมนต์ต่อกันนะครับหรือสามารถกลับมาเป็นคู่กันได้หรือสามารถที่จะครองคู่กันได้อาจจะมีการแต่งงานกันเกิดขึ้นได้สำหรับชาวพิจิกได้ด้วยเช่นกันนะครับถ้าคุณรู้จักที่จะปล่อยวางแล้วค่อยๆแบบบริหารเสน่ห์ตัวเองพยายามที่จะเหมือนกับรักตัวเองให้มากแล้วให้เขาเห็นคุณค่าของเรา มีไพ่สี่ไม้หมายถึงข่าวดีหมายถึงการลงหลักปักฐานการมีการเฉลิมฉลอง สิบถ้วยหมายถึงการเป็นครอบครัวก็คือการแต่งงานนะครับสามไม้หมายถึงการลงหลักปักฐานการเชื่อมั่นกัน พร้อมที่จะ เป็นคู่กันได้นะครับอัศวินถือถ้วยคือการที่เขาอาจจะมาขอเราแต่งงานขอเรามีคอมเมนต์กับเราก็ได้ถ้าเราทำตัวเองให้ดูดีมีคุณค่าแบบนั้นเป็นต้นมันก็อาจจะทำให้เรามีเสน่ห์เมตตาตรงนั้นได้ด้วยแต่ถ้าเกิดเราพารานอยแล้วเราพยายามมีแต่ปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยมันก็อาจจะยิ่งทำให้เขากดดันแล้วก็จากเราไปเพราะมันมีไพ่เดทด้วยเช่นกันเนาะดังนั้นก็พยายามเลือกเอาละกันว่าชาวพิจิกลัคนาพิจิกควรจะต้อง ดูแลในเรื่องของสิ่งต่างๆแบบไหนนะครับและถ้าเกิดยิ่งมี third party เข้ามาจากไพ่ Devil เนี่ยเราก็ต้องพยายามปล่อยวางแล้วเติมเต็มภาวะความสุขความหวังให้กับตัวเขาให้มากขึ้นหน่อยเพื่อเขาจะได้แบบเหมือนกับเขาเรียกว่าเห็นคุณค่าของเราและอาจจะทำให้เขาเปลี่ยนใจกลับมาหาเราได้ก็ได้เช่นกันไพ่ใบสุดท้ายคือไพ่ The Emperor นะครับ The Emperor แปลว่าเราควรจะต้องพยายามเหมือนกับเป็นผู้ชนะศึกนะครับหรือจริงๆแล้วอ่ะพยายามหนักแน่นมั่นคงเพราะว่า The Emperor คือผู้สำเร็จศึกแล้วจนแบบแก่แล้วอะครับแต่ไม่ได้ว่าชาวพิจิกจะต้องแก่แดะแก่อะไรแบบนั้นนะหมายความว่า คุณควรจะต้องแบบมีสติปัญญาความคิดความฉลาดเห็นไหมครับต้องวางกลยุทธ์เห็นไหม The Emperor เนี่ยคนนี้คือเขาอายุเยอะแล้วเลยต้องแบบสั่งการบัญชาการแล้วไม่จำเป็นต้องออกรบเองแล้วอ่ะพูดง่ายๆเห็นไหมครับแปลว่าเราอ่ะอยู่เบื้องหลังก็สำเร็จได้แปลว่าเราอ่ะพยายามคิดอะไรทำอะไรเนี่ยเราอาจจะต้องใช้สติในการดำเนินชีวิตแล้วเราจะมีความสุขความหวังได้แล้วพยายามหนักแน่นมั่นคงเพราะว่า The Emperor เนี่ยนั่งอยู่บนบัลลังก์ที่มีหินผาอยู่ข้างหลังแปลว่าตัวแทนแห่งความมั่นคงความเข้มแข็งความแข็งแกร่งถ้าเราแข็งแกร่งดุจหินผาเราก็จะสามารถผ่านพ้นปัญหาและอุปสรรคได้ถ้าเรารู้จักวางแผนทุกอย่างก็จะมีโอกาสนั้นประสบความสำเร็จได้และมีโอกาสของการกลับมาของคู่ครองคนรักได้ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ